โอเค ทุกคนสวัสดีครับ มาเสริมความโชคดีกันต่อนะครับ จากตอนที่แล้ว ตอนที่แล้วนะครับ ผมบอกไปว่าข้อที่สองนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสมาธินะ แต่ว่าข้อแรกเนี่ย เป็นเกี่ยวกับเรื่องของคลื่นพลังงานบวก ซึ่งคลื่นพลังงานบวกเนี่ย ผมได้มีอธิบายนะครับ ผมได้มีเทคนิคให้เพื่อนๆกันไว้แล้ว ในหลายๆคลิปหลายๆตอนก่อนหน้านี้ แล้วรอบนี้ล่ะครับ ผมจะอธิบายหรือว่าให้ความรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของสมาธินะ แต่สมาธิในที่นี้นะมันไม่ได้จำกัดนะครับว่าเป็นศาสนาพุทธแต่อย่างใดนะครับ หรือว่าอย่างเดียวอย่างหนึ่งนะครับ ล่าสุดเนี่ยผมนะครับก็นับถือศาสนาพุทธเป็นหลักนะครับ แต่เพื่อทุกคนนำไปปฏิบัติกันได้อย่างสบายใจนะครับ ก็ถือจัดเป็นผู้เรียนรู้แก่นของศาสนาและผู้เรียนรู้แก่นของทุกศาสนาเนี่ยทุกอย่างไม่ได้มีผิดไม่ได้มีถูกนะครับ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องจำกัด เพราะว่าสิ่งที่ผมจะบอกว่าไม่ใช่เพียงศาสนาพุทธที่พูดถึงเรื่องของสมาธิ แต่ศาสนาอื่นนะครับ อย่างผู้นำทางด้านจิตวิญญาณระดับโลกนะครับ อย่างอับราฮัมฮิกส์นะครับ ก็ยังพูดเรื่องของการนั่งสมาธิ สิบเจ็ด วินะครับกฎ สิบเจ็ด วิของอับราฮัมฮิกเป็นการนั่งสมาธินะครับ หรือว่าปล่อยวางให้จิตตัวเองนิ่งนะครับ สิบเจ็ด วินาที แล้วจะสามารถนะครับสร้างคุณประโยชน์อันมหาศาล ถ้าเปรียบเทียบกับคนทำงานเนี่ย อับราฮัมฮิกท่านบอกไว้นะครับ ในข้อแรกว่า สามารถที่จะเปรียบเทียบนะครับกับการทำงานของชั่วโมงทำงานของคนได้ถึง สองพัน ชั่วโมงเลยทีเดียวสำหรับ สิบเจ็ด วินะครับ นั่นเป็นระยะเวลาประมาณคร่าวๆเท่ากับเกือบๆสิบปีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นแค่ข้อหนึ่งนะครับ ทริคข้อหนึ่งมีทั้งหมด สาม ข้อ ยังมี สามสิบหก ชั่วโมง หรือว่า หกสิบแปด ชั่วโมงอีกนะครับ แต่ในที่นี้ผมแค่ยกตัวอย่างว่าไม่ใช่แค่เพียงศาสนาพุทธนะครับ มีพี่ๆผมนะครับที่รู้จักที่อยู่ประเทศนอร์เวย์หรือต่างประเทศนะครับ เขานับถือศาสนาคริสต์แต่เขาก็นั่งสมาธิเหมือนกัน เพราะว่าสมาธิไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาใดศาสนาหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่สมาธินั้นช่วยให้คุณนะครับมีดวงจิตที่ตั้งมั่น มีจิตใจที่มั่นคง แล้วนี่แหละครับ คือสิ่งที่ผมกำลังบอกทุกคนว่ามันคือบุญกุศล มันคือบุญบารมีนะครับ ไม่ใช่การไปทำทานเสียแต่อย่างเดียว แล้วสิ่งนี้แหละครับ มันจะช่วยให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้สร้างบุญบารมีเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าหากคุณมีบุญบารมีเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆรู้ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้น บุญบารมีนั้นเพิ่มขึ้นในตัวเรา เวลาที่คุณจะโฟกัสนะครับ เวลาที่คุณจะอธิษฐาน เวลาที่คุณจะขอสิ่งใดก็ตาม มันจะทำให้คุณมีพลังนะครับ มีพลังในการอธิษฐานด้วยแรงอธิษฐานมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในทางกลับกันถ้าหากว่าคุณเป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้ว คุณอารมณ์ดีก็จริง คุณสร้างคลื่นพลังงานบวกก็จริง คุณยิ้มแย้มแจ่มใสก็จริง แต่คุณยังไม่ได้มีดวงจิตที่นิ่งพอนะครับ คุณยังไม่ได้มีจิตวิญญาณที่ดีพอนะครับ และจิตวิญญาณนั้นมาจากไหน มาจากข้างในตัวคุณนะครับ บางคลิปที่ผมได้อธิบายไปว่าภายในของตัวคุณมันกำลังเรียกร้อง และภายในในตัวของคุณนะครับ สำหรับการสอนลึกๆเข้าไป เขาเรียกว่าจักรวาลนะครับ เพื่อนๆรู้จักคำว่าจักรวาลหรือเปล่า เพื่อนๆรู้จักจักรวาลในตัวคุณหรือเปล่านะครับ ถ้าคุณไม่รู้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ จักรวาลนะครับ ทุกๆคนรู้ดีอยู่แล้วว่าจักรวาลอยู่นอกโลก อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลนะครับ ซึ่งมีดวงอาทิตย์เป็นหลักนะครับ เป็นแกนนำเลย เรียกว่าเป็นแกนนำนะครับ เพราะว่าดวงอาทิตย์ทรงพลังมากที่สุด และแผ่กระจายพลังแห่งแสงสว่าง แต่ จักรวาลในตัวเราอ่ะ มันเป็นยังไง เพื่อนๆรู้ไหม จักรวาลในตัวคุณนะครับ คือพลังงานในตัวคุณ เวลาที่คุณกินข้าวเข้าไป มันเกิดพลังงานนะครับ เพื่อนๆอาจจะบอกว่า เอ๊ะ สิ่งนี้เป็นไสยศาสตร์หรือเปล่า ผมบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ไสยศาสตร์ มันคือวิทยาศาสตร์นะครับ ที่นักวิทยาศาสตร์ทุกคนนะครับ บางคนรู้ด้วยนะครับ อย่างเทสลาท่านรู้นะครับ และท่านบอกตรงๆไม่ได้ นะ วันนี้ผมมาบอกในเรื่องของสมาธิ ลองทำกันดูนะครับเพื่อนๆ